สรุป JOJO steel ball run ตอนที่สาม ชื่อตอนว่าโจนี่โจสตาร์ ในตอนนี้ก็จะเป็นประวัติของโจนี่นะครับ ถ้าลองนึกย้อนกลับไป เรามาที่หาดนี้ทำไมกันแน่นะ มาดูจุดสตาร์ทของการแข่งขันพร้อมกับผู้ชมคนอื่นๆ หรือยังไง อาจจะเพราะคิดถึงพวกม้าที่เคยคลุกคลีกันมาตั้งแต่เล็กๆ อะไรสักอย่างที่นำพาพวกเรามาที่หาดแห่งนี้ มนุษย์น่ะชอบสิ่งสวยๆงามๆ ถ้ายิ่งเป็นสิ่งใหม่ๆเลยก็ยิ่งดี ไม่ว่าอะไรที่วิ่งได้ล้วนเป็นสิ่งที่งดงามที่สุดในโลกนี้ ชื่อของผมคือโจนี่โจสตาร์ เริ่มขี่ม้าครั้งแรกตอนอายุห้าขวบ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ เสียงกีบเท้ากระทบกับพื้นช่างไพเราะเสียนี่กระไร ส่วนพ่อของผมนั้นเมื่อเห็นผมขี่ม้าก็คิดเช่นนั้น และผมเองก็คิดเหมือนกัน แค่ขี่ม้าต้องการอะไรก็ได้สมใจ จากข้างล่างม้า ใครๆต่างก็ยกย่องเอาเงินทองมาให้ เรียกผมว่าโจโจ้หรือไม่ก็โจคิด ครั้งที่ผมชนะเคนตักกี้ดาร์บี้เมื่ออายุ สิบหก ปี ตอนนั้นสุดยอดมาก มีตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง เรียกตัวไปแล้วลูกสาวบ้านนั้นกับเพื่อนก็ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรก็เริ่มเปลื้องผ้าซะแล้ว ใครๆต่างก็เรียกผมว่าลุกกี้ แค่เอาจริงหน่อย ผมก็ขี่ม้าได้เร็วกว่าใครๆ การขี่ม้าเอาชนะเป็นสัญลักษณ์ของประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ และเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ต่อมาครับภาพตัดมาตอนนี้โจนี่นะครับ ในอดีตกำลังอยู่ที่หน้าโรงละครแห่งหนึ่งกับแฟนสาว ซึ่งมีคนต่อแถวกันยาวเหยียด ทั้งคู่ก็พูดคุยกันว่า แถวมันยาวไปหรือเปล่าเนี่ย คนเพียบเลย วันนี้คงไม่ต้องเข้าไปหรอกมั้ง แฟนสาวก็บอกว่าเขาอยากดูนี่ ละครเรื่องนี้มันดังมากเลยนะ เธอจะเข้าคิวทำไมล่ะ คุณคือโจนี่โจสตาร์นะ คุณคือคนดังไม่ใช่เหรอ จากนั้นโจนี่สังเกตเห็นว่าตรงหัวแถวมันมีเหมือนที่ว่างอยู่นะครับ ก็เลยเนียนๆนะไปยืนหัวแถวซะเลย มีคนนั่งอ่านหนังสืออยู่ ได้เหลือบมามองโจนี่นะแล้วบอกว่าเออ ตรงนี้เป็นหัวแถวครับ หัวแถวอยู่ตรงนี้นะครับ คุณครับ คุณเข้าแถวด้วยสิครับ เข้าคิวด้วย โจนี่หันมามองแล้วบอกว่าอ้อเหรอ ชายคนนี้คือคนที่ต่ออยู่หัวแถวครับ แล้วโจนี่ก็มาแซงคิวนะ แต่โจนี่ก็พยายามทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ชายคนนี้ก็บอกว่าหางแถวอยู่ทางนั้นนะครับไปต่อสิครับโจนี่เริ่มรำคาญครับน่ารำคาญเว้ยพูดพร่ำอยู่ได้ฟังนะที่ตรงเนี้ยฉันซื้อเอาไว้แล้วเข้าใจไหมลองไปถามพนักงานโรงละครดูสิฉันซื้อไว้แล้วใช่ไหมหมอเนี่ยจะชวนฉันทะเลาะนะช่วยลากมันไปหน่อยได้ไหมจากนั้นโจนี่ยื่นเงินให้กับพนักงานพนักงานก็เลยลากชายคนนี้ออกไปนะเรียกว่าเงินเนี่ยซื้อได้ทุกอย่างจริงๆโจนี่ในตอนนี้นิสัยแย่มากเลยนะครับแต่เรื่องก็ยังไม่จบนะครับชายคนนี้ไม่ลดละนะพุ่งเข้ามาล็อกแขนโจนี่โจนี่หันมาตวาดอะไรฟะแกอีกแล้วเหรอขี้ตื้อจริงๆเลยนะโจนี่ง้างหมัดเตรียมจะตันหน้าไอ้หมอนี่นะ แต่ผิดคาดครับไอ้หมอนี่มันชักปืนขึ้นมาพร้อมกับลั่นไกออกไปด้วยท่าทีที่สั่นด้วยความหวาดกลัวโจนี่ที่เห็นเหตุการณ์อยู่ฮะอะไรเนี่ยแกทำอะไรพอมองดูดีๆแล้วโจนี่ตอนนี้โดนยิงเข้าที่ด้านหลังนะโดยที่ตัวเองนั้นไม่รู้ตัว โจนี่จับไปที่ด้านหลังที่ถูกยิงและเห็นว่ามือเขาเปื้อนเลือดเต็มไปหมด หาแกทำอะไรฉันเนี่ยหลังจากนั้นก็หมดสติลงไปผู้คนรอบข้างต่างแตกตื่นนะครับตอนนี้ต่อมาครับภาพตัดมาตอนที่โจนี่ได้สติฟื้นขึ้นมา ฮะเออที่นี่ที่ไหนเนี่ย บุรุษพยาบาล บุรุษพยาบาลทำไมถึงไม่ตอบล่ะ เออเหม็นจังเลย เหม็นจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ฉันอึหรือเนี่ยโอ้ยโถเอ้ย ไม่ได้ยินหรือไงฉันบอกว่าเหม็นอึฉันลาดออกมาแล้วเนี่ย จากนั้นโจนี่ก็เหลือบไปเห็นชายคนหนึ่งที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ข้างๆนะครับ เฮ้ฉันพูดกับแกนะบุรุษพยาบาล งานของแกไม่ใช่เหรอรีบมาเช็ดอึฉันสิเว้ย จากนั้นโจนี่ลองมองไปที่ขาของตัวเองนะครับ มีอุปกรณ์อะไรบางอย่างแปลกๆอยู่ฮะ มันอะไรกันเนี่ย มีอะไรติดอยู่ที่ขาฉันอย่างนั้นเหรอ นี่มันอะไรกันเนี่ย ต่อมาครับชายคนที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ก็ลุกขึ้นมาแล้วซัดไปที่หน้าของโจนี่รัวๆเลยนะ แล้วก็บอกว่าแหกปากโวยวายอยู่ได้เว้ย ไอ้จ็อกกี้อัจฉริยะเอ้ย เดี๋ยวคนไข้อื่นๆที่เข้าโรงพยาบาลเขาก็พลอยตื่นกันพอดี ชายคนนี้เอาหนังสือพิมพ์มาขยำขยี้ลงบนหน้าของโจนี่นะแล้วบอกว่า ขอแค่เลือดแกหน่อยเดียวเท่านั้นเอง แอบเอาเลือดไปขายใช้ถ่ายเลือดนะเงินดีนะโว้ยไม่รังเกียจใช่ไหมไงไงท่อนล่างแกนะมันก็ไร้ความรู้สึกอยู่แล้วนี่ แกจะไปฟ้องใครล่ะเหรอพ่อแกเขาก็ไม่ได้มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนี่เลยนี่นะพวกนักการเมืองและพวกเศรษฐี ที่เป็นเพื่อนของแกก็เหมือนกัน เป็นถึงอดีตจ็อกกี้อัจฉริยะถุย ถ้าตกม้าระหว่างแข่งก็ยังพอว่าแต่นี่ไปเที่ยวกับผู้หญิงจนท่อนล่างเป็นอัมพาตโง่ชิบเป๋งเลยว่ะ ใครๆเขาก็ไม่อยากจะเห็นหน้าแกแล้ว ไม่มีใครเห็นใจด้วยแค่มาเยี่ยมที่นี่ก็ขี้เกียจจะมากันแล้วล่ะ แฟนแกนะป่านนี้ก็คงไปโจ๊ะพึ่มๆกับผู้ชายคนอื่นไปแล้ว จากนั้นชายคนนี้ก็เอาหนังสือพิมพ์ยัดปากโจนี่นะ ต่อมาครับภาพตัดมาในปัจจุบันตอนนี้โจนี่แตะลงไปบนลูกเหล็กทำให้ตัวเองนั้นสามารถยืนขึ้นมาจากรถเข็นได้พักหนึ่งราวกับปาฏิหาริย์และโจนี่ก็ลงไปนั่งบนรถเข็นอยู่ดังเดิมโจนี่จับไปที่หัวเข่าของตัวเองใจเต้นละรัว อะไรกัน เมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นไม่สิ เมื่อกี้ดูเหมือนเรา เอ๊ะ ขยับไม่ได้นี่เมื่อกี้เราขยับได้เหรอขาทั้งสองข้างของฉันเมื่อกี้ มันต้องเกี่ยวกับลูกเหล็กแน่ๆจากนั้นโจนี่ก็มองไปที่ใจโร่เอ๊ะไปไหนแล้วล่ะใจโร่ในตอนนี้นะครับขึ้นหลังม้าขี่ออกไปแล้วนะโจนี่รีบเข็นรถตามไปนะรอเดี๋ยวคุณนั่นแหละผมอยากรู้เมื่อกี้ทำอะไรกับผมตั้งแต่วันนั้นผ่านไปสองปี ถ้าไม่เกิดเรื่องนั้นขึ้นละครเรื่องนั้นฉันก็ไม่ได้อยากจะดูซะหน่อยโจนี่ไม่ยอมแพ้ครับเข็นรถเข็นนะตามใจโร่ไปถอยหน่อยถอยหน่อยเกะกะจังโว้ยไอ้พวกนี้ ในระหว่างนี้ใจโร่ขี่ม้าเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วบอกว่า รู้ไหมว่าอะไรคือสาเหตุการตายที่สูงที่สุดโรคติดต่อจากยุงเป็นอันดับหนึ่ง อันดับต่อมาก็คือถูกม้าเหยียบตายนะ อยากจะเข้าไปอยู่ในอันดับด้วยหรือยังไงล่ะแล้วก็อย่าหวังอะไรลมๆแล้งๆนายจะมีเรื่องราวเป็นมายังไงฉันไม่รู้ แต่ที่นายลุกจากเก้าอี้นั่นได้ก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นแหละแค่ปฏิกิริยาตอบสนองของกล้ามเนื้อไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นใจโร่บอกว่านั่นคือสาเหตุจริงๆด้วยสินะลูกเหล็กนั่นมันหมุนผมเองก็ทำแบบนั้นได้ด้วยหรือเปล่าขออีกทีสิ และผมจะขอบคุณ เออยังไงให้ผมดูอีกทีเหอะใจโร่หันม้าออกไปนะครับแล้วบอกว่าฉันพูดจบแล้วแล้วขี่ม้าจากไป โจนี่ไม่ยอมแพ้ครับพยายามเข็นรถตามไปนะแล้วบอกว่าฉันจะต้องแตะมันดูอีกสักครั้งหนึ่งโจนี่นั้นเข็นรถเข็นนะครับพุ่งเหลาโดดเข้าใส่ใจโร่นะกระโดดคว้าไปที่ลูกเหล็กจากนั้นนิ้วมือของโจนี่นั้นบิดเป็นเกลียวเลยนะเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มือของโจนี่นั้นหมุนเปลี่ยนกลับไปแตะที่หลังคาข้างๆแทนใจโร่หันกลับมานะครับแล้วบอกว่าก่อนที่ฉันจะด่านายให้สลดต้องขอชมหน่อยละนะฝึกกล้ามเนื้อมาได้ไม่เลวเฉพาะท่อนบนละนะจะขอบอกตรงๆแล้วกันว่าการหมุนของเหล็กคืออาวุธของฉันแต่เรื่องช่วยให้คนขาเสียอย่างนายเดินได้นะทำไม่ได้หรอกขี่ม้ายังขี่ไม่ได้เลย steel ball run เนี่ยจะเริ่มแข่งกันแล้วนะฉันจะต้องเดินทางข้ามทวีปเพื่อเอาชัยชนะไม่ได้ตั้งใจจะค้างอยู่ที่นี่หรอกนะและแล้วใจโร่ก็ขี่ม้าจากไปนะครับส่วนโจนี่นั้นยังพยายามที่จะดึงมือออกจากหลังคาที่นิ้วมือไปติดเอาไว้นะโจนี่ดึงมือออกล้มลงบนพื้น ฤดูร้อนปีหนึ่งแปดเก้าศูนย์เรื่องเดียวที่พูดได้ก็คือ มีสิ่งที่งดงามอยู่บนหาดนี้ สิ่งที่งดงามที่มองเห็นอยู่ในความมืดมิดผมคงถูกชักนำให้มาสู่หาดนี้ มีแสงสว่างที่ชื่อว่าความหวังอยู่จริงๆ โจนี่เริ่มพูดกับตัวเอง แค่ขี่ม้าได้ก็พอใช่ไหม น้อย ฉันจะขี่ม้าอีกครั้งให้ดู แล้วก็จะเข้าแข่งด้วย และแล้วก็จบตอนครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นการเปิดตัวของโจนี่โจสตาร์หนึ่งในตัวเอกของภาคนี้นั่นเอง ก่อนจากกันไปก็ขอเสียงคนที่ยังตามกันอยู่หน่อยละกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อนะ เหมือนเดิมนะครับ ช่วงแรกๆก็ยังเป็นการปูเนื้อเรื่องนะครับ แนะนำตัวละครยังไม่ได้เริ่มการแข่งขันเลย ผมว่าเนื้อเรื่องมันจะไปเข้มข้นหรือว่าสนุกตอนที่เริ่มแข่งกันแล้ว ในภาคนี้มันจะมีการตามหาชิ้นส่วนหรือว่าร่างของพระเจ้าอะไรทำนองนี้ด้วยครับ ไม่แน่ใจว่ามันมอบพลังให้ได้หรือเปล่านะ เหมือนแบบลูกศรที่มอบสแตนให้ได้ แต่มีการต่อสู้กันด้วยสแตนครับ โดยมีทีมหรือว่าทีมนะ ในการขี่ม้าข้ามทวีปเป็นแกนเรื่องหลักนั่นเอง เออ ส่วนเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปก็รอติดตามในตอนต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ